สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูเพชรรีสินกำแพงคุณจ้านะคะ เป็นครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สี่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองค่ะ ในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง แล้วนะคะ ที่เรามาพบกัน ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ หน่วยเดินทางทั่วไทยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันคุณจาก็มีเพลงมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันค่ะ
บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนนั้นเสียงของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นไกลในน้ำลำคลอง บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นไกลในน้ำลำคลอง
การเดินทางก็จะมีอยู่ด้วยกันสามวิธีนะคะ นั่นก็คือการเดินทางโดยทางบก การเดินทางทางน้ำ และการเดินทางทางอากาศนะคะ ต่อไปเราไปรู้จักยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางกันนะคะ ไปเริ่มที่ยานพาหนะทางบกกันค่ะ การเดินทางทางบกนะคะ เราก็จะอาศัยยานพาหนะทางบก โดยการเคลื่อนที่ไปบนบกหรือว่าบนถนนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นรถจักรยานยนต์ รถไฟ รถยนต์ต่างๆ รถจักรยานยนต์ค่ะ การเดินทางทางน้ำนะคะ เราก็จะใช้ยานพาหนะทางน้ำนะคะ โดยเคลื่อนที่ไปทางน้ำ แม่น้ำลำคลอง หรือว่าทะเลนะคะ อย่างเช่น เรือใบ เรือ เรือพาย หรือว่าเรือดำน้ำค่ะ ต่อไปเราไปดูยานพาหนะทางอากาศกันนะคะ เช่น เครื่องบิน บอลลูน เฮลิคอปเตอร์ เราก็จะใช้เคลื่อนที่ไปทางอากาศ หรือว่าบนฟ้านั่นเองค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะเดินทางไปไหนกันนะคะ เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้ยานพาหนะต่างๆกันด้วยนะคะ สิ่งแรกเลยที่เด็กๆจะต้องรู้จักนั่นก็คือ สัญญาณไฟจราจรนะคะ ไฟจราจรก็จะประกอบด้วยกันสามสีนะคะ แต่สีแรกนั่นก็คือสีแดง สีแดงก็หมายถึงหยุด ส่วนสีเหลืองนะคะ แปลว่าให้เตรียมตัวหยุดนะคะ ส่วนสีเขียวแปลว่าไปได้ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักสัญญาณไฟจราจรกันไปแล้ว สิ่งต่อไปที่เด็กๆควรจะรู้จักนั่นก็คือ การรักษาความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ อย่างเช่นเวลาที่เด็กๆปั่นจักรยาน หรือว่าซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ผู้ปกครองเนี่ย เด็กๆก็ควรจะสวมหมวกกันน็อกหรือว่าหมวกนิรภัยด้วยทุกครั้งนะคะ ส่วนถ้าเราโดยสารรถยนต์ เด็กๆก็ไม่ควรจะยื่นลำตัว หัว หรือว่ามือออกมานอกรถนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ และที่สำคัญเด็กๆก็ควรจะคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยทุกครั้งค่ะ ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่เด็กๆควรจะรู้จักนะคะ นั่นก็คือความปลอดภัยในการใช้ถนนนะคะ เวลาที่เด็กๆจะข้ามถนน เด็กๆก็ควรจะข้ามตรงที่มีทางม้าลาย หรือว่ามีสัญญาณไฟนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เวลาที่เด็กๆจะข้ามถนน นั่นก็คือเด็กๆก็ควรจะมีผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ คอยดูแลนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเดินทางทั่วไทยนะคะ แล้วเราก็ต้องรู้จักระมัดระวังนะคะ เวลาที่เราจะเดินทางไปไหนเนี่ย ไม่ว่าจะโดยมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ย เด็กๆก็ต้องรู้จักระมัดระวังนะคะ โดยการถ้าเรานั่งมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องสวมอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เราก็ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ ส่วนรถยนต์เราก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย และที่สำคัญนะคะ เราต้องไม่ประมาทแล้วก็ไม่เล่นกันบนรถนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ